หัวลูก
หัวลงซุปเซอร์มาครับ เอ็น เอ็น ที เอ็น เอ็น ที ยกมาให้ตรงนี้
ลูกดี
เกมครับตอนนี้ หัวลุงซุปขึ้นตีลูกนี้
ลูกดี แปดสาม
เสิร์ฟมา เอ็น เอ็น ที เอ็น เอ็น ที ยกมาโอ
เอ็นทีได้แต้ม
้ยังชัวร์อยู่
แปด
เอ็น เอ็น ที เสิร์ฟมาปั่นปั่นยอดมาลูกนี้ หัวลุงซุปโอ้โห
ลูกซุปได้แต้ม
ยังชัวร์อยู่
เก้าสี่
เสิร์ฟมาหัวลุงซุป เอ็น เอ็น ที ยกได้ลูกนี้โอ้ยเอาแล้ว เอ็น เอ็น ที เสิร์ฟปัดปั่นยอดมาลูกนี้ยังได้อยู่ หัวลุงซุป ติดบล็อกโอจะมง โอ้โห
เอ็นทีได้แต้ม
เสิร์ฟมาหยอดหยอดลูกนี้เปิดได้ เอ็น เอ็น ที ยกมาโอ้โห
เอ็นทีสิบ
หัวลงซุป รับมายกให้ลูกนี้จะยังติดโอ้โห
เอ็นทีได้แต้ม นักกีฬาพร้อมนะครับ สิบเจ็ด
ตัดกันมาที่เกมการแข่งขันครับ ยกมาลูกนี้ เอ็น เอ็น ที จะห่างไปหมายแต่ยอดโอ
เจ็ด สิบเอ็ด
เอ็น เอ็น ที เซอร์มา ลูกนี้ยกมาหัวลุงซุปโมงมาแต่ยังเกี่ยวได้ของทาง เอ็น เอ็น ที ไอ้มาโล
เอ็นทีได้แต้ม
เสิร์ฟมาลูกนี้ของทางกัวลุงซุป เอ็น เอ็น ที ยกให้มาปาดมาลูกนี้แม่ยังเป็นแต้มของ
เอ็นทีได้แต้มสิบเอ็ด
เอ็น เอ็น ที เสิร์ฟมาปั่นหยอดหยอดมาลูกนี้ครัวลุงซุปยกให้ต่ำๆลูกนี้เป็นติดเกี่ยวของทางโอ้โห
โอลิมปิกได้แต้มเก้า
หัวลุงซุปเสิร์ฟมา เอ็น เอ็น ที ยกให้มาลูกนี้แม่
เอ็นทีได้แต้ม
เอ็น เอ็น ที จะได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหน้าขาลูกมายกมาแต่ว่าติดบล็อกโอ้โห เสิร์ฟมาของโคลูกซุป เอ็น เอ็น ที เปิดได้ยกมาเล่นเองโอ้โห
เอ็นทีได้แต้ม
นักกีฬานะครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ สิบเอ็ดสิบสาม
เอ็นแอนทีเซอร์มาด้านหลังเอ็น โยกมาของโคลุงซุปครับ
ลุงซุปได้แต้ม
เกมเสิร์ฟของทางโคลุงซุปเอ็นแอนทีเปิดได้ยกให้มา ติดบล็อกโอ้โห